พี่ฟุกพี่ฟุกเมาส์หนูหายอ่ะ
เมาส์หายเหรออ๋ออยู่นี่
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรออ้าวก็เห็นบอกเมาส์หาย
เมาส์บนหน้าจออ่ะหนูหาไม่เจอ
อ๋อเมาส์หน้าจอเขาเรียก cursor นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมีเครื่องมือหนึ่งมาช่วยสำหรับในการหาตัวเมาส์ cursor ตัวนี้กัน เครื่องมือตัวนั้นชื่อว่า Power Toy ครับ
Power Toy กับ The Toy นี่เหมือนกันป่ะครับ
เหมือนกันเลยครับเพียงแค่อะไร ไม่ใช่นะครับคนละอันกัน Power Toy นะครับเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับที่ทาง Microsoft ปล่อยออกมานะครับไว้ให้สำหรับในการเพิ่มลูกเล่นของบนหน้าจอเดสก์ท็อปให้มากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับโปรแกรมนะครับที่ชื่อว่า Power Toy เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นโปรแกรมที่มากับทาง Microsoft นะครับและในนี้เนี่ยเขาจะมีลูกเล่นต่างๆเพิ่มเติมมากมายเกี่ยวกับบน Windows นะครับแต่วันนี้นะครับผมจะขอแนะนำเครื่องมือหนึ่งในของ Power Toy นะครับก็คือ Mouse Utility ครับ Mouse Utility เนี่ยจริงๆอาจจะเคยเห็นผ่านๆหลายระบบปฏิบัติการ แต่ของ Microsoft เนี่ยยังไม่มีเครื่องมือมารองรับตรงนี้นะครับทำให้ตัว Power Toy เนี่ยเขามีเครื่องมือตรงนี้มาให้เพื่อให้เราได้ทดลองใช้กันนะครับถามว่ามันคืออะไรบางทีเนี่ยเราไม่สามารถหาเมาส์เจอได้บนพื้นที่สีขาวๆหรือว่าบางทีรูปเราเนี่ยมันขาวกลืนกับ cursor เมาส์เกินไป หรือบางทีเนี่ยเมาส์มันทำการไฮอยู่หรือการซ่อนอยู่พอมันซ่อนอยู่เนี่ยบางทีเราต้องขยับเมาส์แต่บางทีเราก็ไปซ่อนตรงไหนก็ไม่รู้ก็หาไม่เจออยู่ดีฉะนั้นครับ Mouse Utility เนี่ยจะทำให้คุณใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ Mouse Utility ครับมาที่เมนูตรงนี้นะครับแล้วก็เราจะเห็น cursor เมาส์เราอยู่ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเขาถามว่า enable find my mouse อันนี้ให้กด on นะครับ ตรง activation ตรงนี้เนี่ยเราเลือก check mouse หรือ press left control twice นะครับ หรือว่ากดปุ่ม control สองครั้งได้ แต่อันนี้ผมเลือกเป็น check mouse นะครับ ถามว่าถ้า check mouse เป็นยังไง ในกรณีที่เราหาไม่เจอสมมุติงี้ อันนี้หาไม่เจอทำยังไงได้เขย่าเมาส์สิครับ อ่าทุกท่านก็จะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเมื่อกี้มันมีการวงกลม cursor เมาส์แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมัน drop overlay เป็นสีดำหมดทำให้เราเนี่ยสามารถหาเมาส์ง่ายขึ้น และที่สำคัญนะครับ โหมดนี้เนี่ยเวลาไปเล่นเกมไม่ต้องกังวล เขาสามารถเลือกได้ว่า do not activate when game mode is on หรือมีการเล่นเกมอยู่เนี่ยเขาจะไม่ทำการจับโปรแกรมตรงนี้ไปใช้งานต่อแน่นอนนะ แล้วก็อีกอันนึงคือ press left control twice หรือบางทีเรารู้สึกแบบเราขยับเมาส์บ่อย แต่เราแบบมันรู้สึกมันรำคาญเกินไป แต่บางทีเรารู้สึกว่าเอ้ยติดไว้ก็ปลอดภัย ก็เลือกกด control ครับ กด control ทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายนะครับ อ่าเราก็จะได้ Mouse Utility ขึ้นมาช่วยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งยังมีอีกหลายส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Enable Mouse Highlighter นะครับ Windows Shift H ก็สามารถใช้ได้นะครับ นี่ เวลาเราคลิกอะไรเงี้ย เราก็จะเห็นเป็นจุดๆๆๆๆตามสีที่เราระบุไว้นะครับ ครับผมและนี่ก็คือ Mouse Utility นะครับหนึ่งในเครื่องมือของ Power Toy เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเรามาดูกันอีกว่า Power Toy จะมีอะไรอีกครับ
โห รู้งี้หนูถามพี่ตั้งนานแล้วเพราะว่า
nine Expert สอนสไตล์ใช้งานจริง